สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้าสำหรับมื้อนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้องมาเบิง มาอัปเดต สำหรับ ไม้เลื่อยหรือว่าบวบหรือว่าดอกส้มจันทร์ของแม่ลำไพเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพราะว่ามี FC หลายๆคนหลายๆท่านก็ถามแม่ลำไพเข้ามา ว่าแม่ลำไพปลูกบวบใส่กระถางเขาสามารถอยู่ได้โดนบ่สามารถ อยู่ให้เฮาเก็บเกี่ยวได้โดนๆยาวๆคือจั่งเฮาปลูกใส่ดินบ่ มื้อนี้แม่ลำไพมาให้คำตอบจ้าพี่น้องแล้วก็สิให้วิธีการรักษาดูแลไปนำเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ว่ารักษาดูแลแบบใดสิให้ได้อยู่ได้โดนๆแบบนี้ สำหรับ การปลูกผักปลูกพืช เฮาบ่อยากปลูกดูหรือว่าอยากหารายได้ได้โดนๆยาวๆกินปลูกทีเดียวได้เก็บโดนๆก็คือเฮาก็ปลูกไม้เลื่อยนี่ล่ะจ้าพี่น้องสามารถปลูกไม้เลื่อยผสมผสานไปกับพืชผัก ต่างๆเนาะ สำหรับดอกส้มจันทร์แม่ลำไพก็เก็บขายซุมื้ออันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ว่าสร้างรายได้ได้ตลอดจ้าเก็บทุกมื้อจ้าพี่น้องเพราะว่าเขาดอกเขาสิออกแล้วก็สิบานทุกๆมื้อจ้าพี่น้อง สำหรับการปลูกบวบใส่กระถางแม่ลำไพก็ปลูกใส่กระถาง8 นิ้วจ้าพี่น้องปลูกใส่กระถาง8 นิ้ว ปลูกใส่กระถาง8 นิ้ว แม่ลำไพก็สามารถเก็บ ได้ทุกมื้อจ้าสร้างรายได้ได้ทุกมื้อ แม่ลำไพปลูกไว้อยู่นี่ สิเข้า4 เดือนจ้ะเดือนนี้ล่ะเดือนที่4ที่ค่าอยู่นี่ตั้งแต่แม่ลำไพเขามาเฮ็ด สวนอยู่ในบ้านเนาะ เป็นระยะเวลา4 เดือน4 เดือนจ้ะพี่น้องมะละกอก็เริ่มออกดอกออกหน่วยออกหมาก บวบก็ยิ่งโดนไปโดนไปเท่าไรก็ยิ่ง ยอดยาวยอดงามอวบไปจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันอยู่กับการรักษาดูแลของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สังเกตยอดบวบแม่ลำไพได้จ้ะพี่น้อง แล้วก็อีกมะเขือเทศหนึ่งก็คือพูนจ้ะพี่น้อง ขึ้นไปเทิงสุ่มเป็นมะเขือเทศเลื่อยไปนำกันกับบวบเลยจ้ะพี่น้อง สำหรับการปลูกมะเขือเทศเฮ็ดจังไรให้ต้นใหญ่เฮ็ดจังไรให้ขึ้นซุ่มขึ้นข้างเลื่อยไป เป็นไม้เลื่อย คือบักบวบแบบนี้ มันก็มีเคล็ดลับนิดๆน้อยๆจ้ะพี่น้องสำหรับการปลูก อันนี้เป็นไอเดียแล้วก็เป็นแนวทางหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่ว่าปลูกเทียเดียวอยู่ได้โดนๆฮอด <coughs> 6 เดือน7 เดือน8 เดือน สังเกตยอดบวบแม่ลำไพสีสมบูรณ์มากแล้วก็หมากดกมากจ้ะพี่น้อง แล้วก็หมากดกมากแล้วก็มะเขือเทศแม่ลำไพอีกเนาะที่ว่าแม่ลำไพปลูกแบบนี้ อันนี้คือเป็นไอเดียหนึ่งที่ว่าปลูกมะเขือเทศเฮ็ดจังไดให้ต้นใหญ่เฮ็ดจังไดให้เขาขึ้นซุ่มขึ้นข้างไปนำกันกับบวบ ขึ้นซุ่มขึ้นข้างแบบนี้ ก็คือจริงๆแล้ว คำว่ารับแสงบ่เพียงพอหลายๆคนเพิ่นบอกว่าแสงบ่พอบ่มีแสงเขาสิสามารถผลิตหมากออกหน่วยให้เฮาบ่ สิได้กินหน่วยกินหมากบ่ได้กินจ้ะพี่น้อง นี่คือมันเป็นเคล็ดลับหนึ่งที่ว่าปลูกมะเขือเทศให้ต้นใหญ่ต้นสูงให้เป็นซุ่มเป็นข้าง หลายคนข้องใจสงสัยว่า มันเป็นนำสายพันธุ์ อันนี้มะเขือเทศสีดาธรรมดาจ้ะพี่น้อง พี่น้องสังเกตบ่ เห็นบ่ อันนี้มะเขือเทศสีดาธรรมดาจ้ะ เป็นมะเขือเทศพันธุ์สีดานี่ล่ะ พันธุ์ใส่ส้มตำธรรมดาทั่วไป แต่เพิ่นมาอยู่ในฮ่มแบบนี้ แม่ลำไพเอามาปลูกให้เพิ่นมีพี่เลี้ยง ให้เพิ่นอยู่ในร่ม เพราะว่าต้องการให้เพิ่นยาว เพิ่นยืด เพิ่นขึ้นซุ่มขึ้นค้างไปจ้าพี่น้อง อันนี้คือเป็นเคล็ดลับเลย แม่ลำไพสิชอบปลูกมะเขือเทศให้มีพี่เลี้ยง หรือว่าให้อยู่ในร่มจ้าพี่น้อง เพิ่นสิขึ้นซุ่มขึ้นค้าง เพิ่นสิเฟื้อยขึ้นไปแบบนี้ เป็นเคีย เว้าง่ายๆคือเพิ่นสิเป็นเคีย ใบข้างบนเพิ่นรับแสง เพิ่นก็สามารถขยาย แล้วก็ออกหน่วย ออกลูกออกหมาก ให้ได้เก็บได้กินคือเก่าจ้าพี่น้อง ดกดีงามทุกต้นเลยจ้าพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบวบเนาะ บวบของแม่ลำไพจ้าพี่น้อง เก็บทุกมื้อจ้าพี่น้อง บวบนี่ เก็บทุกมื้อ ยอดก็สวยก็งาม ใหญ่ อยู่กับการรักษาดูแลของเฮา อันนี้ข้าวโพดแม่ลำไพกินไปเบิดแล้ว แม่ลำไพสิเอาผักมาหว่านใส่กระถางจ้าพี่น้อง ต่อไปก็สิหว่านผักใส่กระถางนี่แหละจ้าพี่น้อง คือสิบ่ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เนาะ นี่ก็สิเอาออกมื้อแลงนี่นะ แม่ลำไพก็สิเอาผักมาหว่านจ้าพี่น้อง มะเขือเทศ เบิ่งมะเขือเทศแม่ลำไพจ้า ขึ้นซุ่มขึ้นค้างไป แล้วก็มีอายุอยู่ได้โดนเด้อจ้าพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้คือเป็นเคล็ดลับเด้อจ้าพี่น้อง เคล็ดลับแต่ว่าบ่ลับดอก ก็เว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่า ถ้าผู้ใดอยากปลูกมะเขือเทศ ปลูกมะเขือ ปลูกพริก อยากให้ต้นใหญ่ต้นสูง อยากให้เฟื้อยขึ้นเป็นซุ่มๆ ทั้งข้างคล้ายๆ คนต่างประเทศเขาเฮ็ด เขาสิเฮ็ดแบบนี้จ้าพี่น้อง เขาสิปลูกแบบถี่ๆ อันนี้แม่ลำไพประยุกต์มาจาก แม่ลำไพเข้าไปเบิ่งในคลิปดูๆ แล้วแม่ลำไพก็เอามาปรับประยุกต์ใส่กับประเทศเฮาลองเบิ่ง ลองเฮ็ดกับเขาลองเบิ่ง เบิ่งของเขาก็บ่ค่อยรับแสง รับแสงบ่เพียงพอ แต่ว่าเหลียวเบิ่งหมาก เหลียวเบิ่งลูก เหลียวเบิ่งหน่วยของเขาคือเป็นดีแท้ แม่ลำไพเลยทดลอง ลองผิดลองถูก เฮ็ดมาหลายปี แม่ลำไพก็สิเฮ็ดแบบนี้ ปลูกไม้เลื้อยไว้เป็นซุ้ม ข้างล่างสามารถปลูกเป็นบักเขือ บักพริก มะเขือเทศ พริกก็ได้คือกันจ้าพี่น้อง บ่ว่าแต่สิสายพันธุ์ใด ถ้าเฮาปลูกแบบมีพี่เลี้ยงแบบนี้ เขาสิยืดจ้าพี่น้อง เขาสิยืดแล้วเขาสิขึ้นซุ่มไปนำกันกับบวบเฮานี่เลยพี่น้อง นี่คือวิธีการปลูกพริก ปลูกมะเขือ ปลูกมะเขือเทศ ให้เพิ่นขึ้นซุ่มขึ้นค้าง ให้เพิ่นเลื้อยไปนำกันเนาะกับบวบ และวิธีการรักษาดูแล ถึงสิปลูกใส่กระถางก็บ่ใช่ปัญหา เพราะว่าเขาลงไปข้างล่างแล้วจ้าพี่น้อง รากเขาลงไปข้างล่างแล้ว แม่ลำไพมาอัปเดตให้เบิ่งเพราะว่าช่วงนั้น ยังบ่ทันเห็นผลลัพธ์ คือแม่ลำไพเพิ่งปลูกเพิ่งขึ้นซุ่มใหม่ๆ FC ถามมาว่า แม่ลำไพ ปลูกบวบนี่มันสามารถปลูกบวบใส่กระถางนี่สามารถอยู่ได้โดนปานใด สามารถ ผลิตหมากออกหน่วยเฮาดีบ่ได้ผลลัพธ์ดีบ่คือจั่งเฮาปลูกลงดินบ่ มื้อนี้แม่ลำไพมาพิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ว่าผลลัพธ์ออกมา การที่ปลูกบวบ ใส่กระถางมันก็บ่แตกต่างกันจ้าพี่น้องบ่แตกต่างกันกับที่ว่า เฮาปลูกลงดินปกติจ้าอยู่กับการรักษาดูแลของเฮาเพียงแต่ว่าเฮาอย่าให้เขาขาดน้ำก็พอจ้าพี่น้อง อย่าให้เขาขาดน้ำเฮาต้องรดน้ำให้เขาทุกมื้อทุกมื้อ และปุ๋ยจ้าพี่น้อง แม่ลำไพสิให้ปุ๋ยทุกๆ10มื้อ ถึง15มื้อก็บ่ได้ถึงว่าหามื้อเที่ยนะจ้าพี่น้องเนาะ10มื้อถึง15มื้อเดือนละ2เที่ยประมาณนี้ก็ได้จ้าพี่น้องให้ปุ๋ยแต่ว่าวิธีการให้ปุ๋ยของเฮา ถ้าบวบเขาได้อายุได้2 ถึง 3 เดือนแบบนี้ 3-4 เดือนแบบนี้แล้ว เฮาสิให้ข้างล่างจ้าพี่น้องนี่ เฮาสิหว่านลง รอบก้นกระถางข้างล่างเพราะว่ารากเขาลงไปข้างล่างแล้วจ้าพี่น้องนี่คือวิธีการให้ปุ๋ยของเขาในช่วงนี้เนาะ อย่าไปให้ตรงนี้เลยจ้าพี่น้อง อาจจะทำให้รากบวบของเฮา เน่าเปื่อยตุยไปได้จ้าพี่น้อง เพราะว่า ต้นพืชต้นนี้เขาใหญ่แล้วรากเขาลงไปข้างล่างแล้วเขาหากินอาหารอยู่ข้างล่างแล้วจ้าพี่น้องเวลาเฮาให้ปุ๋ยแม่ลำไพสิให้รอบกระถางข้างนอก ข้างบนนี่สิหยุดให้แล้วจ้าพี่น้องหยุดให้แต่โดนแล้วเด้อ จะให้แค่ตั้งแต่เขาช่วงเขาน้อยๆอยู่แค่นั้นจ้าพี่น้อง ตั้งแต่ที่ว่ารากเขายังบ่ทันได้ลงดินเนาะตอนนี้รากเขาลงดินแล้วอายุ4 เดือนแล้วจ้าพี่น้อง ซ้ำ4 เดือนก็ว่าได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ซ้ำ4 เดือนก็ว่าได้เพราะว่ามัน3 เดือนกว่าๆ4 เดือน4 เดือนเดือนนี้นะจ้าพี่น้อง นี่คือวิธีการรักษาดูแลบวบที่ว่าเฮาปลูกใส่กระถางจ้าพี่น้อง บวบเฮาปลูกใส่กระถางรักษาดูแลให้เขาอยู่ได้โดนจ้าพี่น้องให้เขาอยู่ได้โดนแล้วก็ได้เก็บกินยาวๆ อยู่จนคิดว่าเบื่อเขาละสิโละเขาทิ้งละจ้าพี่น้องถ้าเฮาบ่ปล่อยเขาถ้าเฮาบ่ปล่อยวางเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำ เขาก็สิอยู่ไปจั่งซี้ตลอดไปเรื่อยๆไปแบบนี้จ้าพี่น้อง จนกว่าเฮาจะเบื่อเขาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ นี่คือการรักษาดูแลบวบ ในกระถางเฮ็ดจั่งใดให้อยู่ได้โดนให้เก็บกินโดนๆแล้วก็เป็นแนวทางสำหรับการ ปลูกมะเขือเทศพริกมะเขือ อยู่ในร่มอยู่ในฮ่ม แสงบ่พอเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้กินหมากกินหน่วยปลูกแบบนี้ก็ได้กินจ้าพี่น้อง อยู่นี่แม่ลำไพก็ได้กินทั้งมะเขือเทศก็ได้กินทั้ง ข้าวโพดจนไปเบิดไปแล้วจ้าพี่น้องเทิงผักอยู่กระถางข้างล่างอีก 3-4 อย่างแต่แม่ลำไพกินอยู่ในฮ่มเดียวนี่ในซุ่มเดียวนี่แม่ลำไพปลูกพืชได้หลายอย่างจ้าพี่น้อง มะเขือเทศนี่ก็ได้เก็บขาย แทบทุกมื้อแต่มะเขือเทศนี่จะบ่ได้เก็บทุกมื้อคือบวบแต่ว่าบวบนี่ได้เก็บทุกมื้อจ้ะพี่น้องแต่ว่ามะเขือเทศ ก็จะเว้นเที่ยเขาสิสุกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็ประมาณ2 ถึง 3 มื้อเขาจังสิสุกเทื่อ ก็ ออกเป็นสีชมพูแบบนี้ก็เริ่มเก็บจ้ะพี่น้องก็เริ่มเก็บ นี่คือเป็นแนวทางหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสำหรับการปลูกพืชปลูกผักแบบผสมผสานแบบ เว้าภาษาบ้านเฮาก็คือสมปูสมปุ๋ย แต่ก็ได้ผลลัพธ์ออกมา เป็นที่น่าพอใจจ้ะพี่น้องสำหรับแนวทางนี้ เอาไปเป็นแนวทางใดจ้าพี่น้องแล้วก็เอาวิธีการรักษาดูแลให้ถูกต้องให้ถูกวิธีไปใส่ ก็สิสามารถ มีบวบ มี มะเขือมะเขือเทศพริกอิหยังต่างๆที่เฮาปลูกไว้ใต้ล่างใต้ซุ้มนี่ล่ะได้กินนำกันไปโดนๆยาวๆจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องนะจ้าพี่น้องเนาะหวังว่าคงสิเป็น แนวทางให้มือใหม่ เอาไปเฮ็ดเอาไปปฏิบัติลองเบิ่งจ้าลงมือทำคือคำตอบจ้าพี่น้องถ้าพี่น้องบ่ลงมือทำก็บ่รู้จักว่ามันสิผลลัพธ์สิออกมาแบบใดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาไปเป็นแนวทาง เบิ่งเอาไปเป็นไอเดียแล้วก็เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้า ขอบคุณพี่น้องพ้องปายสุผู้สุคนจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องมีหยังกะ สามารถ ถามคำถามเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เดี๋ยวแม่ลำไพจะตอบให้เนาะจ้าพี่น้องเนาะหรือว่าจะให้ทำคลิปแบบใดทำนองใด ความรู้เก็บความรู้ แนวทางแบบใดก็สามารถ ซักถามหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้เดี๋ยวแม่ลำไพเฮ็ดให้จ้าพี่น้องเดี๋ยวแม่ลำไพเฮ็ดให้ มื้อแลงก็จะเก็บอีกแล้วจ้าพี่น้องเก็บทุกมื้อได้จ้าพี่น้องบวบนี่เก็บทุกมื้อยิ่งโดนไปยิ่งโดนไปเท่าใดกะ แฮงแต่ยิ่งหมากหลายยอดหลายยอดยาวไปหนาจ้าพี่น้องแฮงงามไปหนาบ่แม่นว่า สิสุดยอดได้จ้าพี่น้องนี่ปลูกใส่กระถาง แฮงยาวแฮงงามไปหนาจ้าพี่น้องยอดบวบ อัวงามค่ะอีหลี เก็บได้โดนคักจ้า เป็นแป๊บปีเลยล่ะจ้าพี่น้องเป็นแป๊บปีเลยล่ะอยู่กับว่าเฮาจะลือบ่จะเบื่อเขาบ่จะลือบ่แค่นั้นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่และน้องไปเพียงแค่นี้จ้าสวัสดีค่ะ